เคยเจอกันไหมครับ เวลาไปติดต่อหน่วยงานราชการแล้วเกิดความผิดพลาดอะไรบางอย่างขึ้นมา ที่เจ้าหน้าที่เป็นคนทำแล้วเราเนี่ยได้รับความเสียหาย แล้วคำถามมันก็จะผุดขึ้นมาในหัวเลยว่า เอ๊ะ แล้วแบบนี้ใครกันแน่ที่ต้องรับผิดชอบ เรื่องนี้นะครับเป็นเรื่องที่สำคัญแล้วก็ใกล้ตัวกว่าที่คิด วันนี้เราจะมาหาคำตอบเรื่องนี้กันครับ ลองนึกภาพตามนะครับ สมมุติว่าเราไปยื่นขอใบอนุญาตก่อสร้างทำทุกอย่างถูกต้องตามขั้นตอนเป๊ะๆเลย แต่กลับโดนปฏิเสธด้วยเหตุผลที่มันฟังไม่ขึ้น หรือบ้านเราอยู่ดีๆ ก็มีทรัพย์สินเสียหาย เพราะว่ามีโครงการของรัฐมาทำใกล้ๆ อะไรอย่างนี้ สถานการณ์แบบนี้มันรู้สึกไม่แฟร์เลยใช่ไหมครับ แล้วคำถามสำคัญก็คือ แล้วเราจะไปเรียกร้องค่าเสียหายจากใครได้ล่ะ ปัญหาทำนองนี้นะครับจริง ๆ แล้วมันมีคำตอบที่ชัดเจนอยู่ในกฎหมายฉบับหนึ่ง ซึ่งก็คือกฎหมายว่าด้วยความรับผิดชอบทางละเมิดคำว่าละเมิดในทางกฎหมายเนี่ยมันก็คือการกระทำอะไรก็ตามที่อาจจะตั้งใจหรือไม่ตั้งใจก็ได้ แต่ว่ามันไปทำให้คนอื่นเสียหาย กฎหมายฉบับนี้เลยถูกสร้างขึ้นมาเพื่อจัดการเรื่องพวกนี้โดยเฉพาะเลยครับ และกฎหมายฉบับนั้นก็คือ พระราชบัญญัติความรับผิดชอบทางละเมิดของเจ้าหน้าที่ พศ 2539 ครับ ซึ่งกฎหมายฉบับนี้แหละครับที่จะเป็นกรอบหลักที่เราจะใช้ทำความเข้าใจเรื่องราวทั้งหมดในวันนี้กัน เอาละครับ ทีนี้เรามาเข้าเรื่องหัวใจสำคัญของกฎหมายฉบับนี้กันดีกว่า ซึ่งต้องบอกว่ามันเป็นการวางหลักการใหม่เลยนะครับว่าในเบื้องต้นแล้วเนี่ยใครควรจะเป็นคนรับผิดชอบ หลักการพื้นฐานของกฎหมายนี้ชัดเจนมากครับ เขาบอกไว้เลยว่า ถ้าความเสียหายมันเกิดจากการที่เจ้าหน้าที่รัฐปฏิบัติงานในหน้าที่ของเขาเนี่ย คนที่ต้องออกมารับผิดชอบต่อผู้เสียหายเป็นแรก ก็คือหน่วยงานของรัฐ ที่เจ้าหน้าที่คนนั้นสังกัดอยู่นั่นเองครับ ไม่ใช่ตัวเจ้าหน้าที่โดยตรง หลักการนี้สำคัญมากนะครับ เพราะมันมีไว้เพื่อคุ้มครองเจ้าหน้าที่ที่เขาทำงานสุจริต ไม่ให้ต้องมาล้มละลายเพราะความผิดพลาดเล็ก ๆ น้อยๆที่เกิดขึ้นระหว่างทำงาน แล้วในมุมของประชาชนที่ได้รับความเสียหายล่ะ ต้องทำยังไง จริงๆ ขั้นตอนมันก็ค่อนข้างตรงไปตรงมานะครับ คือให้เราเริ่มจากการยื่นคำขอไปที่หน่วยงานต้นสังกัดของเจ้าหน้าที่คนนั้นโดยตรงเลย พอหน่วยงานได้รับเรื่องแล้ว เขาก็จะมีการตั้งคณะกรรมการขึ้นมาเพื่อตรวจสอบข้อเท็จจริงต่างๆ แล้วถ้าผลออกมาว่าเราเสียหายจริง หน่วยงานก็จะพิจารณาเรื่องการชดใช้ค่าสินไหมทดแทนให้เราครับ แต่เดี๋ยวนะ เดี๋ยวก่อนนะครับ เรื่องมันก็ไม่ได้ง่ายขนาดนั้นเสมอไปไอการที่หน่วยงานจะออกมารับผิดชอบแทนเจ้าหน้าที่เนี่ย มันไม่ได้ครอบคลุมทุกกรณีนะครับ เพราะกฎหมายก็ได้กำหนดข้อยกเว้นที่สำคัญมากๆเอาไว้ด้วย ซึ่งตรงนี้แหละครับที่เป็นจุดที่น่าสนใจมากๆ นี่คือจุดที่แตกต่างกันอย่างสิ้นเชิงเลยครับ คือถ้าความเสียหายมันเกิดจากความประมาทเลินเล่อธรรมดาทั่วๆไปในการทำงาน หน่วยงานของรัฐจะรับผิดชอบไป แต่ถ้าการกระทำนั้นเป็นการจงใจ หรือที่กฎหมายเรียกว่าประมาทเลินเล่ออย่างร้ายแรง อันนี้เรื่องจะเปลี่ยนไปเลยครับ คือแม้ว่าหน่วยงานจะต้องจ่ายค่าเสียหายให้ประชาชนไปก่อน แต่หลังจากนั้นหน่วยงานมีสิทธิ์ไปไล่เบี้ย หรือเรียกเงินก้อนนั้นคืนจากเจ้าหน้าที่คนก่อเหตุได้ พูดง่ายๆคือเจ้าหน้าที่ต้องควักกระเป๋าจ่ายเองนั่นแหละครับ และไอ้คำว่าประมาทเลินเล่ออย่างร้ายแรงเนี่ยมันคืออะไรกันแน่ พูดง่ายๆนะครับ มันคือการกระทำที่แสดงให้เห็นถึงการขาดความระมัดระวังแบบสุดๆ ชนิดที่ว่าคนปกติทั่วไปที่อยู่ในตำแหน่งเดียวกัน อยู่ในสถานการณ์เดียวกันเนี่ย เขาจะไม่มีทางทำแบบนั้นเด็ดขาด คือมันไม่ใช่แค่พลาด แต่มันคือการไม่ใส่ใจอย่างรุนแรง ซึ่งคำนิยามตรงนี้แหละครับ ที่เป็นจุดชี้เป็นชี้ตายเลยว่า เจ้าหน้าที่จะต้องรับผิดชอบส่วนตัวหรือไม่ พอเราเห็นภาพรวมแบบนี้แล้วนะครับ ก็จะเข้าใจได้เลยว่ากฎหมายฉบับนี้เนี่ยมันไม่ได้ถูกสร้างขึ้นมา เพื่อปกป้องฝ่ายใดฝ่ายหนึ่ง แต่มันคือความพยายามที่จะสร้างสมดุลที่สำคัญมากๆ ในระบบราชการเลยครับ สรุปก็คือกฎหมายนี้มีประโยชน์ 2 ด้านหลักๆ เลย อย่างแรกเลยนะ คือคุ้มครองประชาชนทำให้เรามีช่องทางที่ชัดเจนในการไปเรียกร้องค่าเสียหายจากหน่วยงานของรัฐได้โดยตรง ซึ่งแน่นอนว่าหน่วยงานย่อมมีเงินชดใช้ให้เราได้มากกว่าตัวบุคคลอยู่แล้ว และอย่างที่ 2 ก็คือการคุ้มครองเจ้าหน้าที่รัฐเอง ให้พวกเขาสามารถทำงานเพื่อส่วนรวมได้อย่างเต็มที่ ไม่ต้องมานั่งกลัวว่าจะโดนฟ้องล้มละลายจากความผิดพลาดเล็กๆ น้อยๆ ที่มันไม่ได้เกิดจากเจตนาไม่ดี เพราะฉะนั้นนะครับหัวใจของเรื่องทั้งหมดเนี่ยมันเลยไม่ใช่แค่การมองความผิดพลาดของเจ้าหน้าที่เป็นรายบุคคล แต่มันคือการมองไปถึงความรับผิดชอบของหน่วยงานรัฐในภาพรวมในเชิงระบบ ซึ่งเป็นการตอกย้ำหลักการสำคัญที่ว่า รัฐต้องรับผิดชอบต่อการดำเนินงานของตัวเองครับ สุดท้ายนี้ก็อยากจะฝากคำถามทิ้งท้ายไว้ให้ได้ลองคิดตามกันดูนะครับว่า กฎหมายความรับผิดทางละเมิดของเจ้าหน้าที่ฉบับนี้เนี่ยมันสามารถสร้างสมดุลที่ว่า ระหว่างการคุ้มครองเจ้าหน้าที่ให้ทำงานได้อย่างสบายใจ กับการสร้างความมั่นใจว่า ประชาชนจะได้รับการเยียวยาอย่างเป็นธรรมได้อย่างเหมาะสมแล้วจริง ๆ หรือยัง นี่เป็นคำถามที่น่าสนใจและสำคัญต่อการพัฒนาระบบราชการของเราต่อไปครับ